โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน Make to Order นะฮะ อ่าเป็นงานสั่งทำนะขึ้นมือเฉพาะชิ้นงานนะ ก็ลูกค้านำ พลอยมาเองนะครับอันนี้เป็นทับทิมเผาใหม่นะ ทิมเผาใหม่เม็ดใหญ่นะ แต่สังเกตว่าคำว่าเผาใหม่ก็คือ จะเดี๋ยวไปหาใน Google นะครับมันจะเขาจะอธิบายรายละเอียดดีนะครับผม ก็คือ ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคำว่าเผาใหม่ก็คือเขาจะต้องขึ้นตัวเรือนมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาพลอยมาฝังนะไม่ใช่ฝังไปเสร็จแล้วเอาไปชุบนะต้องชุบทั้งสดทั้งหมดก่อนแล้วค่อยฝังนะ ไม่นั้นพลอยจะมีปัญหานะเผาใหม่ต้องค่อนข้างระระวังนะ ร้านต่างๆที่ ขายลูกค้าไปก็ต้องอธิบายลูกค้าด้วยนะครับว่าเป็นเผาใหม่เผาเก่ายังไงค่อนข้างละเอียดนะลูกค้านำเผาใหม่มาให้ผมดูนะ ผมบอกนี่เผาใหม่นะครับ ก็ต้องทำตามขั้นตอนที่อธิบายนะก็เสร็จออกมาก็ประมาณนี้ให้ลูกค้าเลือกเป็นแหวนปอกมีดอ่าแหวนเป็นแหวนเตยกี่เตยอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าเม็ดเล็กกว่านี้จะให้เป็นสี่เตยนะแต่ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ควรจะเป็นหกเตยเดี๋ยวมันจะล็อกไม่อยู่นะ ก็ก้านจิวนะลูกค้าเป็นคนเลือกแบบเอง อ่า ก็เป็นแหวนทับทิมนะพลอยเอ้ยเป็นแหวนพลอยแดงเผาใหม่นะฮะ น้ำหนักทองอันนี้ใช้อยู่ประมาณ ห้าจุดสามเก้า กรัมนะ ห้าจุดสามเก้า สลึงกว่าๆนะครับ แล้ว สากลก็เสิร์ชไปประมาณว่า Ruby Ring Six Prong นะครับ Gold นะครับ Ruby Ring Six Prong Gold นะ สิบแปด เค อะไรประมาณนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะ ก็หวานๆนะหวานๆสีพลอยหวานเจี๊ยบเลยตัวจริง สีตัวจริงค่อนข้างเข้มกว่าในในใน ในกล้องเท่านั้นนะ มันก็ drop สีในกล้องมันจะหวานหวานนิดนึงนะแต่สีตัวจริงจะเข้มกว่านะ ก็ประมาณนี้นะท่านใดสนใจนะแบบลักษณะนี้นะ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ในทุกช่องทางที่ผมลงนะ TikTok หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ หรือว่า Facebook ไอ จี นะครับเข้ามาคุยกันได้ถามถึงค่าใช้จ่ายนะ ว่าประมาณเท่าไหร่ ให้ผมหาพลอยให้ก็ได้หรือมีพลอยมาเองก็ได้เช่นกันนะแต่ส่วนมากที่ผมลงในช่อง YouTube คืองาน Make to Order งานสั่งทำทั้งหมดนะเดี๋ยวถ้ามีสินค้าของร้านตัวเองนะ ที่เป็นร้านที่เป็นจัดจำหน่ายนะเดี๋ยวผมจะเอามาโฆษณาลงอีกทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวงนี้นะ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับวงนี้อยู่หลังคลิปนะหรือหรือดูคลิปแยกนะครับผมก็จะทำแยกออกไปนะท่านใดไม่ดูคำอธิบายนะก็ เชิญดูแค่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับวงนี้นะครับผม Ruby Ring six Prong นะครับ ก็ โอเคครับที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะ ร้าน Simple Jewelry and Stone ด้วยครับเป็นร้านใหม่ที่แตกออกมาจากร้านผลเจริญนะ ก็เป็นงานสั่งทำจิวเวลรี่งานต่างทานสั่งทำต่างๆกรอบผ้าอะไรพวกนี้ก็ทำเช่นกันนะ เดี๋ยวจะมีงานของทางร้านเองส่วนตัวมาด้วยครับก็ฝากติดตามนะครับช่วงนี้ Facebook กับ YouTube เนี่ยเขาค่อนข้างจะ ปิดกั้นการมองเห็นนะก็ฝาก Subscribe นะครับแล้วก็ ฝากเข้ามาดูกันบ่อยๆนะกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้เพื่อความ พัฒนาต่อไปนะการเข้าถึงคนจะได้เข้าถึงเยอะช่องจะได้เติบโตนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ